ชื่อเรื่อง ผจญภัยในดินแดนแสงจันทร์ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันไกลโพ้นที่เต็มไปด้วยป่าไม้หนาทึบและทุ่งหญ้ากว้างใหญ่มีไดโนเสาร์หลากหลายสายพันธุ์อาศัยอยู่ในหมู่พวกเขามีไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนามว่าดีโน่ซึ่งเป็นไดโนเสาร์พันธุ์บรอนโตซอรัสดีโน่มีนิสัยใจดีและชอบช่วยเหลือเพื่อนๆของเขา วันหนึ่งขณะที่ดีโน่กำลังเดินเล่นอยู่ในป่าเขาได้พบกับไข่ไดโนเสาร์ที่มีลักษณะพิเศษไข่ใบนี้มีแสงเรืองรองออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ดีโน่ตัดสินใจนำไข่ใบนี้กลับไปให้เพื่อนๆของเขาดู เมื่อดีโน่กลับมาถึงบ้านเพื่อนๆของเขาได้แก่ไทแรนโนซอรัสชื่อเร็กและไทรเซราทอปชื่อทริสต่างก็ตื่นเต้นและสนใจไข่ใบนี้มากพวกเขาตกลงที่จะช่วยกันดูแลไข่และเฝ้าดูการฟักไข่ ไม่นานนักไข่ก็เริ่มแตกร้าวและสิ่งที่อยู่ข้างในก็ปรากฏตัวออกมามันคือไดโนเสาร์น้อยสายพันธุ์พิเศษที่มีแสงจันทร์ส่องสว่างในตัวเองพวกเขาตั้งชื่อว่าลูน่าลูน่ามีความสามารถพิเศษในการส่องแสงเพื่อส่องทางในความมืด จากนั้นดีโน่เร็กและทริสก็ได้พาลูน่าไปผจญภัยในดินแดนต่างๆพวกเขาเดินทางไปถึงดินแดนแสงจันทร์ที่ซึ่งมีดอกไม้และต้นไม้ที่มีแสงระยิบระยับสวยงามพวกเขาได้พบกับไดโนเสาร์สายพันธุ์อื่นๆที่อาศัยอยู่ในดินแดนนี้และได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของพวกเขา ในระหว่างการผจญภัยพวกเขาได้พบกับปัญหาและอุปสรรคมากมายแต่ลูน่าก็ใช้พลังแสงจันทร์ของเขาในการช่วยเหลือเพื่อนๆและป้องกันตัวจากอันตรายต่างๆความสามัคคีและการช่วยเหลือกันของพวกเขาทำให้พวกเขาสามารถผ่านพ้นอุปสรรคและสร้างความทรงจำที่ดีไปตลอดชีวิต